วันหนึ่งนะครับ มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาจากบ้านหลังหนึ่งนะครับ คนใช้ที่ชื่อแจ๋วก็ไปรับสาย ชายคนที่อยู่ในโทรศัพท์ก็พูดขึ้นว่า คุณผู้หญิงอยู่ไหน คนใช้ที่ชื่อแจ๋วก็พูดขึ้นว่า ตอนนี้คุณผู้หญิงกำลังนอนกับคุณผู้ชายอยู่ค่ะ ชายคนนั้นที่อยู่ในโทรศัพท์ก็พูดขึ้นว่า ฮะ อะไรนะ ฉันนี่แหละคุณผู้ชาย ตอนที่ฉันไปทำงานเนี่ย แอบเอาชู้มานอนด้วยฉันใช่ไหม แจ๋ว แกไปที่ห้องเก็บของ ไปเอาไม้กอล์ฟเอามาตีหัวไอ้ผู้ชายคนนั้น ถ้าแกไม่ทำอ่ะ ฉันจะไล่แกออก แจ๋วอ่ะก็นิ่งไปสักพักหนึ่ง สักพักก็มาพูดอีกว่า เรียบร้อยแล้วค่ะ ชายคนที่อยู่ในโทรศัพท์ก็พูดขึ้นว่า นี่ งั้นลากไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะ ไปไว้ในห้องเก็บของชั้น 2 ถ้าฉันกลับไปอ่ะ ฉันจะไปจัดการมันอีกรอบ เธอไม่ต้องกลัวนะ คนใช้ที่ชื่อแจ๋วก็พูดขึ้นว่า เดี๋ยวค่ะคุณผู้ชาย บ้านของเราอ่ะ มีแค่ชั้นเดียวเองนะคะ ชายคนที่อยู่ในโทรศัพท์อ่ะก็พูดขึ้นว่า อ๋อ ขอโทษทีครับ พอดีผมโทรผิด
ตายฟรีเลย